ความคืบหน้ามือปริศนาโพสต์ไลน์แตงโมคอลหากติกเปิดคลิปต่อหน้าสื่อ มดดำเผยถ้าได้เห็นคงมีช็อก ด้านเพจจริงแตงโมโต้ไม่ใช่คนทำ โยงแรงน้องชายเมเฟื่องอารมณ์ภรรยาหนุ่มกรรชัยเป็นเพื่อนรักปอ จากกรณีมีบุคคลปริศนาคล้ายกับใช้งานโซเชียลของแตงโมนิดา หนุ่มเผยว่าหลังจบรายการโหนกระแส กระติกลงมาด้านล่างตึกและพูดคุยกับนักข่าวสามช่อง ระหว่างนั้นมีไลน์ของแตงโมวิดีโอคอลเข้ามาหา เมื่อรับสายกลับปรากฏว่าภาพของแตงโมที่ไม่ควรจะเปิดเผย ซึ่งหลังจากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ได้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงผู้ที่ทำเรื่องนี้อย่างมาก เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม มดดำคชาภาพูดถึงเรื่องไลน์แตงโมผ่านรายการแฉ เชื่อว่าโทรศัพท์แตงโมตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่แม่ โดยตอนนี้คนที่ใช้งานมือถือแตงโมมีประวัติการพูดคุยของคนในวงการบันเทิง หรือคนที่เคยคุยกับแตงโมเมื่อก่อน ส่วนแจ็คแฟนฉันเผยว่าจู่ๆตนเองก็ถูกคนชื่อแจ็คทักไลน์และพยายามโทรหา เมื่อดูรูปก็พบว่าเป็นคนเดียวกับที่ทักไปหาวันอยู่บำรุงที่มีข่าวก่อนหน้านี้ มดดำเล่านิทานถึงความพิรุธสามข้อคือ หนึ่ง ช่วงหลังอัจฉริยะเข้ามาช่วยคดีแตงโม สักพักมีข่าวแม่จะปลดทนายเดชา แต่ทนายเดชาบอกว่าไม่ได้ปลด สอง อยู่ดีๆแม่บอกแตงโมเล่นโทรศัพท์เองเป็นไปได้ยังไง สาม แม่บอกโทรศัพท์อยู่ที่แม่ แล้วก็มีข่าวแม่คุยกับบังแจ็คทุกวัน แม่ส่งโทรศัพท์ให้บังแจ็คหรือเปล่ากรณีไลน์แตงโมหลุดโทรหากระติกหนุ่มกรรชัยเล่าว่าขณะกระติกให้สัมภาษณ์นักข่าวสามช่องมีไลน์แตงโมคอลเข้ามาสิ่งที่มันส่งมาคือรูปส่วนตัวของแตงโมเป็นคลิปซึ่งเผยแพร่ไม่ได้ถ้าหลุดคือหลุดจากสามที่นี้ตนเห็นก็รู้เป็นคลิปอะไรส่วนก่อนหน้านี้เขาไปทักไลน์กับคนที่แตงโมคุยด้วยปกติฉันก็คุยเรื่อยๆเรื่องงานอยู่ดีๆมีคนทักมาบอกพี่ผมมีข่าวด่วนตนไม่กล้าคุยจึงบล็อกไปสรุปเป็นไลน์บังแจ็ค มดดำสงสัยว่าแบบนี้โทรศัพท์อยู่ที่บังแจ็คหรือเปล่าถ้ายังอยู่ที่แม่ทำไมแม่ไม่ไปแจ้งความถ้าแม่บอกว่าอยากจะรอส่งแตงโมแม่ไม่ต้องกลัวเพราะก้องปิยะเอสุภชัยอ้ำพัชราภาเขาจัดงานให้อยู่แม่แต่งตัวสวยๆไปพอแต่แม่ต้องไปแจ้งความกรรชัยพูดถูกถ้าแม่ไม่แจ้งความแม่มั่นใจได้ยังไงว่ามือถือลูกแม่มันจะไม่มีอะไรที่ดีหมดทุกอย่างอยู่ดีๆเอาของไม่ดีไปให้คนอื่นเขารู้ทำไมแม่ต้องแจ้งความเพื่ออายัดทุกสิ่งทุกอย่างก่อนแต่แม่ยืนยันไม่แจ้งความมองว่าเป็นแบบนี้อาจเพราะแจ้งไม่ได้แจ้งแล้วเดี๋ยวโป๊ะ